สวัสดีค่ะ นักเรียนป .สอง ของคุณครูอ้อ พบกันอีกแล้วนะคะในวิชาดนตรี วันนี้ครูจะมาสอนในมาตรฐานที่ สองจุดสอง ตัวชี้วัดที่หนึ่ง บอกความสัมพันธ์ของเสียงร้อง เสียงเครื่องดนตรี ในเพลงท้องถิ่น โดยใช้คำง่ายๆ ในคลิปนี้นะคะ นักเรียนก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องลักษณะของเพลงพื้นเมือง ดนตรีพื้นเมือง และก็ได้พบกับตัวอย่างของเพลงพื้นเมืองและดนตรีพื้นเมืองของทั้งสี่ภาค รวมทั้งประโยชน์ของเพลงพื้นเมืองและดนตรีพื้นเมืองนะคะ ลักษณะของเพลงพื้นเมืองนะคะ เป็นบทเพลงที่คนในท้องถิ่นคิดขึ้นเพื่อร้องเล่นกันในเทศกาลต่างๆ หรือว่าในยามว่าง จะมีเนื้อหาลักษณะการขับร้องที่แตกต่างกันไปตามแต่ละท้องถิ่นนะคะ ลักษณะของเพลงในท้องถิ่นนะคะ หนึ่ง ใช้เป็นการเกี้ยวพาราสีหรือเป็นการซักถามโต้ตอบกัน สอง ใช้ปฏิภาณไหวพริบในการร้อง สาม ใช้เพื่อผ่อนคลายความเหน็ดเหนื่อยจากการทำงานของคนในท้องถิ่น สี่ ใช้ประกอบการละเล่นในเทศกาลต่างๆของคนในท้องถิ่น ห้า ใช้สำนวนภาษาที่เข้าใจง่าย และใช้ทำนองหลักเพียงทำนองเดียว สำหรับดนตรีพื้นเมือง เป็นการรวมกลุ่มกันของชาวบ้านในท้องถิ่นเพื่อสร้างสรรค์และก็บรรเลงให้คนในท้องถิ่นฟัง มีเอกลักษณ์ทางดนตรีที่แตกต่างกันไปตามแต่ละท้องถิ่น เพลงพื้นเมืองและดนตรีพื้นเมือง จึงเป็นสิ่งที่ถ่ายทอดถึงวัฒนธรรมประเพณีในท้องถิ่น และช่วยทำให้ผ่อนคลายความเหน็ดเหนื่อยจากการทำงานและสร้างความสามัคคี ลักษณะของดนตรีพื้นเมือง หนึ่ง ใช้เครื่องดนตรีน้อยชิ้น สอง ท่วงทำนองความช้าเร็วแตกต่างกันไปตามแต่ละท้องถิ่น สาม ใช้เครื่องดนตรีท้องถิ่นบรรเลง สี่ สร้างขึ้นตามวิถีชีวิตและใช้ภาษาท้องถิ่น เพลงพื้นเมืองและดนตรีพื้นเมืองของไทยจะแบ่งออกเป็นสี่ภาคนะคะ คือภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคอีสาน แล้วก็ภาคใต้สำหรับเพลงทางภาคเหนือนะคะ จะมีลักษณะอ่อนช้อยนุ่มนวล บ่งบอกถึงวิถีชีวิตของคนในภาคเหนือว่ามีนิสัยอ่อนโยนแล้วก็มีน้ำใจ ภาคเหนือจะได้แก่เพลงจ่อย เพลงซอ เพลงซอเป็นเพลงที่มีการร้องในลักษณะการเกี้ยวพาราสี หรือว่าการร้องเป็นเรื่องนะคะ นักเรียนมาดูตัวอย่างเพลงซอนะคะ
ดินแดนล้านนาในอดีตเคยเป็นถิ่นที่มีความเจริญทางวัฒนธรรม โดยเฉพาะทางด้านอักษรศาสตร์ วรรณกรรม วรรณคดี มีเอกลักษณ์เป็นของตนเอง เช่น ค่าวซอ คำฮ่ำ เพลงกล่อมเด็ก คำหยอกล้ออู้บ่าว จ๊อยซอ โคลงวรรณกรรมเหล่านี้ล้วนสอดคล้องกับวิถีการดำเนินชีวิตแบบพื้นบ้านล้านนา มีแบบแผนเป็นของตนเองอย่างชัดเจน
ซอนี่ก็คือการขับลำนำแหละวะ การพรรณนาเรื่องราวต่างๆอะครับซอก็จะแบ่งออกเป็นสองอย่างก็คือว่า ซอเก็บก็คือกับซอสดๆเนี่ยครับเวลาหันเหตุการณ์อย่างเกิดขึ้นก็ จะครับจะเอาเรื่องต่างๆมาผูกเป็นเรื่องราวแล้วก็พรรณนาออกไปครับและอย่างที่สองคือซอที่แต่งไว้แล้วอะครับก็เหมือนบทเพลงที่แต่งไว้แล้วก็ อามาร้องเข้าทำนองเนี่ยครับ
วงเนี่ยคือฟังบทสั้นๆสักสักเพลงหนึ่งได้กับเจ้า
เจ้า
เนาะเจ้า
สิบนิ้วจะขอยกมือยอ ฟังเสียงซอจากบัวโซนเมืองฟ้า
ยกมือไหว้สาเจ้า
เพราะว่าพี่น้องศรัทธาแก่เฒ่าลูกหลานตันเต้าหนุ่มเน่าสาวจี ตีปะกันมานั่งพอรายการค่อยออกทีวีช่องสิบเอ็ดเปิ้นได้เอาโซจับใจเป็นนอมันม่วนกะบะม่วน
บ้านล้านนานะเจ้า
เจ้า
อุปกรณ์ที่ใช้ในการจ้อยซอนี่มีอย่างพ่องเจ้าแม่
เดี๋ยวแม่แม่จะมาเปียเนาะ
อ่า อันนี้
อันนี้อันนี้คือปีก้อยเจ้า
ปีก้อยเจ้า
ปีก้อยนี้ปีนำเสียง
นำเสียง
ถ้า เสียงปีนี้ใหญ่ เจ้าซอก็จะต้องใช้เสียงใหญ่
ใหญ่อ๋อ
เจ้าถ้าเสียงปีนี้มันน้อย เจ้าซอก็ต้องใช้เสียงน้อยซอนี่มันจะซอไปตามตามอารมณ์ตามอันอย่างนี้แหละเจ้าจ้าจ้าเนือๆไป
เจ้า เจ้า
แต่ตัวนี้เข้ามาบังคับจะทำให้มันเร่งเร้าขึ้นเจ้า
อ๋อดูสนุกสนานนักขึ้นนี่เนาะเจ้า
เจ้ามีชีวิตชีวาขึ้นเห็นนักไอเตอร์เอาซึงเข้ามาใส่
อ๋อ อ๋อพูดถึงการซอเนี่ยการจ้อยซอนี่เราสามารถซอโดยที่บ่ต้องมีเครื่องดนตรีได้กับเจ้า
ได้แต่มันก็บ่ม่วนนะกะ
ได้เนาะ มันก็บ่ม่วนมันก็บ่คลึกครื้น
เจ้า เออมันบ่มีอะยัง มันก็เหมือนคนฮ้องเพลงบ่มีดนตรี
เจ้า
เจ้าซอก็บ่มีปีอีน่ะ แต่ฟังได้แต่มัน
อ๋อ
มันบ่มีปีอัน เหมือนกับไอ้เฮากินแกงบ่ได้ใส่แป้งชูรสบ่ได้ใส่รสดีบ่ได้ใส่อย่างเงี้ยเนาะบ่ได้ปรุงรสอ่ะเจ้า
ไม่ให้น้ำปลาอีนะเจ้า
ดนตรีในภาคเหนือนะคะ ก็จะได้แก่ซึง สล้อ แล้วก็กลองสะบัดชัยกับปี่แนนะคะ นักเรียนไปดู เครื่องดนตรีทางภาคเหนือได้เลยนะคะ
ปี่แนเป็นเครื่องดนตรีพื้นเมืองของชาวเหนือที่ถูกจำกัดให้อยู่ในประเภทของเครื่องเป่า โดยมีส่วนประกอบสำคัญที่เรียกว่าลิ้น ซึ่งทำมาจากใบตาล
ภาคกลางส่วนใหญ่จะประกอบอาชีพทางการเกษตรนะคะทำนาเป็นหลัก ดังนั้น เพลงก็จะใช้ เพื่อความสนุกสนานและก็ผ่อนคลายความเหน็ดเหนื่อยจากการทำงาน ในภาคกลางเราก็จะได้แก่ลำตัดแล้วก็เพลงเกี่ยวข้าวค่ะลำตัดนี่ก็เป็นการร้องโต้ตอบกันนะผู้ชายผู้หญิงในเทศกาลต่างๆนะคะ ส่วนเพลงเกี่ยวข้าวจะเป็นเพลงที่ใช้ผ่อนคลายความเหน็ดเหนื่อยจากการทำงานจะ ใช้เพื่อเฉลิมฉลองในการได้พืชพันธุ์ธัญญาหารหรือว่า หลังจากการเก็บเกี่ยวแล้วนะคะ
ตุมปะใบเซ โอระเฮ โอระชัย วันนี้ละอากาศดีเอ้ยวันนี้ละอากาศดีอยากชวนน้องพี่เที่ยวให้ถึงใจ ตุมปะใบเซโอระเฮโอระชัย ตุมปะใบเซ โอระชัยวันนี้อากาศดี วันนี้อากาศดีอยากชวนน้องพี่เที่ยวให้ถึงใจ
เงอเงอเชิงเงอละเชิงเงย
เฮ เอาเฮเฮ
ทุกวันนี้สุพรรณบ้านหนูคุณย่าคุณปู่ท่านดูขยัน
เฮ เอาเฮเฮ
ครอบครัวฉันเป็นชาวนาลงแขกกันมาแต่โบราณ
เฮ เอาเฮเฮ
จำได้นะใครต้องไปช่วยเกี่ยวอีกหน่อยเดี๋ยวเดียวเขามาช่วยฉัน
เฮ เอาเฮเฮ
ไม่มีการจ้างด้วยเงินด้วยทองตอบแทนพี่น้องไปด้วยอาหาร
เฮ เอาเฮเฮ
เครื่องดนตรีในภาคกลางนะคะ ก็จะได้แก่ระนาดค่ะ ซอ แล้วก็ขลุ่ยเพียงออ จะเข้ เชิญพบกับเครื่องดนตรีทางภาคกลางได้เลยค่ะ ระนาดเป็นเครื่องดนตรีชนิดตีนะคะ เพลงเต้ยโขง ดูต่อคลิปสองนะคะ